นักลงทุนบางคนนะครับขาดทุนแล้วไม่ยอมขายหุ้นออกครับผมแล้วหวังว่าราคาหุ้นเนี่ยจะเด้งกลับมานะครับแล้วก็จะทำให้หลุดดอย ผลที่เกิดมานะครับก็คือจากขาดทุนน้อยครับกลายเป็นขาดทุนมากครับแล้วพอเราขาดทุนมากเนี่ยก็ทำใจขายหุ้นไม่ได้ครับสุดท้ายก็ ติดดอยในที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคการแก้ติดดอยนะครับของนักลงทุนมืออาชีพที่เขานิยมใช้งานกันข้อดีของเทคนิคนี้นะครับก็คือเราเนี่ยไม่ต้องเพิ่มเงินทุนเลยสักบาทเดียว หลายคนเองนะครับที่เป็นนักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยก็จะต้องเจอปัญหาในเรื่องของการซื้อหุ้นแล้วก็ติดดอยนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยซื้อหุ้นแล้วก็ติดดอยมาเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าติดดอยมันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แต่ว่าในเรื่องของการติดดอยเนี่ยเราก็สามารถหาเทคนิคมาแก้ไขได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดของคนติดดอยส่วนใหญ่ที่เขามองกราฟหุ้นกันนะครับว่าเป็นยังไง จากตัวอย่างกราฟนะครับ ตอนที่ราคาหุ้นเนี่ยย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า บางคนนะครับอาจจะคิดว่าแท่งเขียวแท่งนี้เนี่ยเป็นจุดซื้อนะครับผม แต่ว่าเหมือนตลาดนะครับโฟกัสที่พอร์ตของเรา พอเราซื้อปุ๊บเนี่ยราคาเขาก็มีการย่อลงต่อเลย มีการเด้งขึ้นมาครับตอนช่วงที่ว่าราคาเนี่ยอาจจะใกล้เคียงจุดเดิมนะครับ แต่พอเด้งขึ้นมาปุ๊บราคาก็ย่อลงต่ออีกครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ย่อลงต่อถ้าคนที่มีประสบการณ์ในตลาดหุ้นนะครับ ถ้าเจอลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็จะมองว่าจังหวะตอนที่ว่าเป็นจุดเด้งที่หนึ่งแล้วก็ย่อลง หรือว่าจุดเด้งที่สองแล้วก็ย่อลงเนี่ย จะเป็นจุดที่เราเนี่ยควรที่จะขายหุ้นได้แล้วนะครับผม เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงมากๆที่เราจะขาดทุนนะครับ แต่ก็มีนักลงทุนบางกลุ่มครับที่มองว่าไม่ขายเนี่ยก็ไม่ขาดทุนนะครับ ในการซื้อหุ้นเนี่ยเราซื้อเราต้องได้กำไรเนาะ สุดท้ายถ้ามีแนวคิดอย่างนี้ครับเป็นยังไงเอ่ย ราคาหุ้นครับไหลลงต่อแล้วก็ติดดอยเลยขาดทุนเยอะด้วยนะครับผม พอขาดทุนเยอะนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยทำใจขายหุ้นได้ยากขึ้นนะครับผม ก็เลยจำเป็นที่จะต้องถือหุ้นแล้วก็ทนในเรื่องของการติดดอยอยู่นั่นเอง แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ วิธีการแก้ติดดอยเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ได้ครับ หลักการเนี่ยก็จะไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ว่าก็จะต้องทำตามเงื่อนไขอย่างมีวินัยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเริ่มในส่วนของเทคนิคนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุที่ว่าคนติดดอยกันเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะครับ สาเหตุที่คนติดดอยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือ เราไม่รู้ว่าราคาหุ้นในช่วงนั้นเนี่ยถูกหรือว่าแพงนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยอยู่ในแนวโน้มทิศทางไหน ไม่รู้แนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าความเสี่ยงของหุ้นในช่วงนั้นเนี่ยสูงหรือว่าต่ำนะครับ ต่อมามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ว่าเป็นปัญหาส่วนใหญ่เลยก็คือ ไม่มีจุด stop loss นะครับ นักลงทุนบางคนเนี่ยอาจจะถือหุ้นไปเรื่อยๆครับ ถือโดยไม่มีจุดหมายครับ พอเริ่มขาดทุนบ้างเนี่ยก็ไม่ขายนะครับ ขาดทุนหนักก็ไม่ขายครับ พยายามที่จะทนถือต่อครับ สุดท้ายก็ติดดอยในที่สุดนะครับผม ข้อที่สามนะครับได้กำไรมาแล้วไม่ยอมขายนะครับผมนักลงทุนบางคนเนี่ยก็จะมีความโลภนะครับที่ว่าเห็นจุดที่เราได้กำไรมาแล้วเราก็ควรจะขายเนี่ยแต่สุดท้ายก็หวังกำไรที่มากกว่าเดิมครับทนโลภถือต่อครับผมไม่มีจุดขายที่ชัดเจนสุดท้ายนะครับจากกำไรเนี่ยก็กลายเป็นขาดทุนแทนนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเขาย่อลงเนาะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ติดดอยในที่สุดครับผมเดี๋ยวต่อมาเราจะมาดูเทคนิคเรื่องของการแก้ติดดอยกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าซื้อหุ้นแล้วติดดอยมาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกันบ้างเทคนิคนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอดจากการติดดอยได้นะครับผม จากตัวอย่างกราฟนะครับผมยกตัวอย่างหุ้นหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวชื่อว่าหุ้น A แล้วก็ผมเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆของบริษัทนั้นเนี่ยมาจนมั่นใจแล้วว่าผมจะทุ่มเงินนะครับลงทุนกับบริษัทหุ้นตัวนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้น A นะครับเขาก็มีการย่อตัวลงมาเนาะแล้วก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทนะครับผมก็เลย ตัดสินใจนะครับที่จะซื้อหุ้น A นะครับจำนวน หนึ่งหมื่น หุ้นมูลค่าก็คือ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับผม แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับซื้อแล้วราคาไม่เป็นใจครับผมราคาร่วงลงมาต่อถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย หุ้น A ที่ผมมั่นใจในตอนแรกนะครับราคาเขาก็ร่วงลงมาครับจากสิบบาทเนาะร่วงลงมาเหลืออยู่ที่แปดบาทครับผม มูลค่าของหุ้น A นะครับจำนวน หนึ่งหมื่น หุ้นของผมเนี่ยก็เหลืออยู่ แปดหมื่น บาทเลยจากตอนแรกเนี่ยมูลค่าเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ขาดทุนซะแล้วนะครับแบบนี้ควรทำยังไงดี สิ่งที่ผมจะทำเลยนะครับก็คือ ขายหุ้นออกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจำนวน แปดพัน หุ้นนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะได้เงินสดนะครับกลับคืนมาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็จะเหลือหุ้นในพอร์ตเนี่ยเหลืออยู่ที่ สองพัน หุ้นนั่นเอง พอขายไปแล้วนะครับสถานการณ์เนี่ยกลับแย่ลงกว่าเดิมครับผมราคาหุ้นครับลงมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยหุ้น A จากราคา แปด บาทครับเหลืออยู่ หกจุดสี่ บาท หุ้นที่ผมมีอยู่เนี่ย สองพัน หุ้นนะครับมูลค่าก็จะต้องลดลงอีกนะครับทำให้ผมเนี่ยขาดทุนหนักกว่าเดิมครับขาดทุนแล้วขาดทุนอีกสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ควรทำยังไงดีนะครับผมก็ให้เราสังเกตดูแนวโน้มของหุ้นนะครับว่ามีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ามีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นมีจุดซื้อให้เราเข้าซื้อเนี่ย เราก็นำเงินที่เราขายหุ้นออกมาตอนแรกนะครับกลับเข้ามาซื้อหุ้น A ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราขายหุ้นออกมาแล้วปุ๊บเราซื้อหุ้น A เพิ่มไปเลย หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับผมตอนนี้เนี่ยราคาหุ้น A ก็ อยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ บาทนะครับผมเรามีเงินสดที่ขายไปก่อนหน้านี้ หกหมื่นสี่พัน บาทเราก็ซื้อหุ้นได้พอดีเลยนะครับ หนึ่งหมื่น หุ้น พอเราเข้าซื้อปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีมูลค่าหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่ หมื่นหกพันแปดร้อย บาทนั่นเอง แล้วก็หุ้นในมือนะครับผมก็จะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นเลย จากตอนแรกนะครับที่เข้าซื้อตอนแรกเนาะผมก็จะมีจำนวนหุ้นที่ถือเนี่ย หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีการขายไปเนี่ย มูลค่าของหุ้นในมือผมเนี่ยก็เพิ่มเข้ามาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นนะครับ พอเราเข้าซื้อปุ๊บนะครับ ถ้าเราโชคดีเนี่ยแล้วราคาหุ้นมีการ rebound หรือว่าเด้งขึ้นมาสักประมาณ แปดจุดสี่ บาทนะครับผม หุ้นที่เรามีอยู่ในมือครับ หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นเนี่ย มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นมาครับเป็น หนึ่งแสนแปดร้อย บาทเลย ก็จะเท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยเราไม่ขาดทุนไม่ติดดอยแล้วนะครับผม แถมยังมีกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยด้วยนะครับผม วิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นการถัวเฉลี่ยลดต้นทุนไปนะครับ แล้วเราก็จะหลุดดอยได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราซื้อหุ้นมาในตอนที่ราคา สิบ บาทนะครับ เราซื้อมาได้แค่ หนึ่งหมื่น หุ้นเนาะ แล้วเราก็มีการขายไปขายไปแล้วก็กลับเข้ามาซื้อใหม่นะครับผม เราก็ได้หุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สองหมื่น หุ้นนะครับ แถมยังหลุดดอยเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่า ก่อนหน้านี้ราคาเขาอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แต่เรามา หลุดดอยได้ครับตอนที่ราคา แปดจุดสี่ บาทนั่นเอง หลังจากที่ฟังมานะครับ พี่ๆเนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าถ้าราคาเขาเนี่ยไม่ได้เด้งกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าไหลลงต่อเนี่ย ควรจะทำยังไงดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กรณีที่สองกันต่อครับ ในกรณีที่ว่า เราซื้อหุ้นแล้วแต่ราคาเนี่ยไหลลงต่ออย่างต่อเนื่องครับผม จากตัวอย่างกราฟนะครับ ตอนแรกที่เราเข้าซื้อหุ้นไปนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจอีกแล้วครับ ราคา ย่อลงต่ออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคาหุ้น A ครับ จาก หกจุดสี่ บาทเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสอง บาทนั่นเองนะครับ หุ้นที่ผมมีอยู่ตอนแรกนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นเนี่ย มูลค่าก็จะเหลือ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ จะทำยังไงดีนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยไหลลงต่ออีกแล้วนะครับผม เข้าซื้อมาตอนแรกแต่ว่าร่วงลงมาทั้งหมดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือ ขายหุ้นอีกนะครับผม ขายหุ้นออกนะครับ เก้าพัน หุ้น ผมก็จะได้เงินเนี่ยกลับคืนมา สี่หมื่นหกพันแปดสิบ บาทนะครับ แต่ก็จะเหลือหุ้นในพอร์ตเนี่ยอยู่ สามพัน หุ้นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ขายหุ้นไปนะครับ สถานการณ์แย่ลงอีกแล้วครับผม ราคาหุ้นครับ ลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจาก ห้าจุดหนึ่งสอง บาทครับ เหลืออยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์ บาท จะทำยังไงดีนะครับ ราคาลงอีกแล้วครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือให้เราหาดูสัญญาณแท่งเทียนสีเขียวนะครับ ที่จะเป็นจุดซื้อให้เราได้ครับ แล้วก็เราเนี่ยก็นำเงินที่เรามีนะครับ กลับเข้าไปซื้อหุ้นอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะสามารถซื้อหุ้นได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับผม แล้วก็จะมีหุ้นในมือเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หุ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถือหุ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราโชคดี ราคาหุ้นเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาสัก เจ็ดจุดเจ็ด บาทนะครับ มูลค่าของพอร์ตเราเนี่ยก็จะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งร้อย บาทครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยหลุดดอยได้นะครับ โดยที่ราคาหุ้นไม่ต้องกลับไปที่ราคา สิบ บาทเลย หลุดดอยได้ตั้งแต่ตอนที่ราคา เจ็ดจุดเจ็ด บาทนะครับ ก็จะเป็นการถัวเฉลี่ยวนไปเรื่อยๆนะครับผม เพียงแต่ว่าเราจะต้องหาจุดขายให้ถูก กล้าที่จะขายหุ้นแล้วกล้าที่จะซื้อหุ้นนะครับผม แต่ก็จะต้องบอกก่อนว่าเทคนิคนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับพวกหุ้นปั่นหุ้นซิ่งนะครับ เราก็จะต้องนำเทคนิคนี้เนี่ยไปปรับใช้ให้เหมาะสมกันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการแก้ติดดอยโดยไม่ต้องเพิ่มทุนนะครับ ทั้งกรณีที่หนึ่งแล้วก็กรณีที่สองนะครับผม เดี๋ยวต่อมาเรามาดูสรุปวิธีการแก้ติดดอยกันนะครับ ก็จะมีสามข้อด้วยกันก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นการแบ่งขายหุ้นออกบางส่วนครับ เมื่อราคาหุ้นเนี่ยลงมาถึงเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้นะครับ สองครับ ซื้อหุ้นกลับเข้าไปใหม่ ตอนที่ราคาเนี่ยลงไปเยอะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้ ข้อที่สามนะครับ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ ต้นทุนเราเนี่ยก็จะลดลงได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเพิ่มทุนนะครับ แล้วก็ขายตอนที่ราคาเนี่ยกลับมาเกินทุนเราก็จะสามารถหลุดดอยได้นะครับ ผมก็หวังว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยพี่ๆหลายคนที่มีปัญหาเรื่องของการติดดอยกันได้นะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ ถ้าไม่อยากติดดอยคือ เราจะต้องตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วยครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากทีมงานของพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ